ตุลขเชบาปดกนารา บาคาตาซอตาเซ ตาโซตาซออิตุเลจิโปคโป แล้วก็แกเราตามุตาคือตาสิญญาสิขอตาคือตาชรา บาคาเลมงคลชีวิตเนาะ แล้วมงคลชีวิตตาตอนนี้เนี่ยตูเวลาเล เซชินวิลินวเนาะเซชินวิคานี่ บาคาเล ซาดาเจเนาะ ซาบาคาเลซาโอเดตากะชแคกะชอ ซาดมูวะ ซาดโตเด อ่าพลักพลือวะเนาะบาคาเล จิตปราศจากธุลีเดวดะ เขาไม่ยอมซาเนี่ยโอเดกะชแคกะชอ โตเดตามูตาซัว เนาะ ตาเนมาเดเลจาเลซาโอเดตากะชแคกะชอซาโอเดโตเดตามูตาคือตา คือตาบ้าบะนี่ อาเขามันยอก็บาโอเวดาเดตาปราเก ตาปราเกเนี่ยหรอ ตาปราเกเลบาคาเลตาแต่ลุดโดโดดเนี่ยซอจาแล้วตาปาเกปราเกเนาะ ปะเมแต่เล ภาษาเลตากโตเลธรรมะ เลตากโตเลธรรมะเนี่ยปะก็เล โลภะโทสะโมหะ โลภะเนี่ยข้อมุญอ ความโลภ ตาซาลอ ตาซาลอนี่เลิศ ตเมียคือจาตาวะ เนาะ ตาซาลอเลิศ กูเนตาลอเนตา ตาโออาเลียมาดีมาดีมาตุเลิศอับลือดอโพโตวันนี้ อันนี้ตาซาลอปะก็เลโลภะโลภตาซาลอเล อาดบาเกบากโลบาดมี บาลอทีบตาเกเดอืม และมาเนวตา และกูเนตาลอเนตา มาจูมาชาปะกะคือ และดอปะโค และซอปะพิบา อามาซาดิเนี่ยคอมยอเลตาซาลอเล อาตบาเกบากโลบา ตาซาลอเล บาคาเล ปะกกูปาญอเกดิซอ พ่อมือพ่อควา อาเลบาเกบากโล ตาปูตาเต กว่าเลปะก็เล อากจาบาซาเนี่ย บาซาวิเลซาลอซาลอเนี่ย กูนี่ลอเนี่ยมันนี่ชูเนี่ย อันนี้แต่คันเนี่ยบาปราเกถ้าบามาวะ เนเมตปราเกตาซาลอเลตบาเกบากโลบาคันนี้ เนสุเนซาเนกจาเนโกเวลาเดตากะชกะชอดอคาดอ คีคาดคานี่ บาคาเลตาซาทอ ตาสูทอซาทอตาสูเฮซาเฮ ตาสุทอซาทอตาสุเกเฮซาเฮเนี่ยอเมเลเนซาเนี่ยดิซาโอเดตามุ ซาเนี่ยตะกชอวะ เนาะก็ชกะชอวะ ดิซาตานอสุนาซาดอมีดาเจ อันนี้บาคาเล ตาสุทอซาทอตาสุเฮซาเฮ บาลตา นาหูบาตาแล้วเดมือเดเปวะเก โตโนตาเลต บาสุบาซาเก วิเดกราตาสุทอซาทอตาสุเฮซาเฮนี่บาลเนี่ย อาเกระเกราตาเอตาซอเซ ปัญญาลซาทอตาเซซาทอตาญอนี่ เอโตโนตากุตากอเคลญอ อาเดชมุกยาเวลบาเกบากโลบลตาซาทอพูนี่บาลมาราเซก็มีแต่ตาซาทอจ้ะ บาลโทดาตอดา มาซิมาชาดาญอกีแล้วตาซาทอกันนี่ อาเกตาเลตาเอตาซอมือเนาะ อันนี้ปะแต่ปราเกตาสุตอซาทอมา สุมาซาคือคือคลิคลี ยาตาซาทอบาลบลนี่ อาเกรตาก็ตาเค ญอกีดีโดยเฉพาะเล อ่านอสโปรเซตปานี่ ซาทอดาเคลมาราเคล มีออราตามูตาจวอซีอเมดาเจเดนี่ บาลเนี่ยเกรตากุตากอญอสุคลีซาคลี ซาทอดาญอ ปะก็เลสุสาดวะมาก็เหตุผลตุปอนะกีวะ มาซิมาชามากุมาก็ละซาเซญอกี อันนี้บาคาตาซาทอ นาปัญญาละซาทอดาญอซาทอดาคลีนี่อาบีอากูอเมสนาเดนี่ดิซอลอชอนะเกปัญญาละตปอซาทอดาบะเนาะ ต้นนยาเลเดบาลอตา บากจ่าชาเกเกเด อ๋อมาซากเบกเบกยอกยอ ชุมกยาละติละเช เตสุทอซาทอดาบะ ปะแต่ปัญญาละซาทอดา ชูซาทอดาญอนี่ ดิซออัปราคลีเนาะ นากาละตปอซาทอดาบะ สูมือมันนี้เอทอโบโอเดแม่นี้แม่เอบะก็โอเดแม่นี้แม่เอนี่ ดิซออัปรานอเจอืมปะเนี่ยตบะซาทอดาระเลยบ่ ซาทอดาตาซาทอในเด็กย บาลอนซาทอบะกะคุณจุมนซาทอบะกะคุณบะกะคุณสิญญาเนาะจ้ะนึกจ้าได้เวปะเตดาปัญญาละซาทอดานี่ ซาทอนักเลยดิซอนชุกแกลอนซาดเวตาซาทอเนี่ยแกดิซอมีอูรค่ะตะกูตะกอล นุกันนเมซับคุยซัทอดาเนี่ยนุดิซอญอนแกญอดิซอมีอูเนี่ยแกทญอนะ นุกปลกนี่ลอ อันนี้ตาซาทอเนี่ยตเมแกตาเลอเรนอเจบ่ ปะเตนซาทอปะกะคุณดิซอนชุกแกลอนซาดเวเอตาซาทอเนาะปะกะเลตาซาทออาแกตาเกบาปราเกอ นเมตซาทอปตาบัดนี้ ดิซอนนุสุซาเนี่ยดิซอกะชกะชอด ตุมีดาเจ อันนี้ปะกะเลซาทอ ซอจาเรจาเนี่ย ตาหาพลอด ตาพลอดีเลยจ้ะ ตาพลอแล้วสูหาพลอซาหาพลอ ตาพลอดิตเมดิ ตาพลอเลเลมีลาปกาปู ตอกเลดบาเลว่าฮาพลอทอตาลูนี่ลูลอด เลเลกเลเลบาซีบะคนเนี่ยฮาพลอเลกเลโบเจอาดเมดิบอตาพลอเลปะก็เล โมหะ ความหลงใครอ่ะ ตันหลงใครนี่ ตาพลอเลสุลสะตาพลอเลตบาวะ ตาพลอเล เลกเลตบาวะคอมยอเล ตาอุตาโชตาหูตาเกเลกเลเลปูเลตบาวะ เลเรกโลตบาวะ อันนี้บักเลตาตาพลอเลดีใจ เอาเวลาดิซอ ตาทีตบาวะทีตาตบาวะ คอมยอโอทินเนตา สิญญาตาคอโพลตาตบาเรบักโลวะ ตาเดบาเดอลอเตวดาตา อันนี้บุ เอาลอมารา แต่แต่ตะเกเดอตบาเกบักโลเดออากจ่าชโมเวดาเอเก มาเวดาเดออะตคนเนตะอะตะก ก็เกลากจ่านี่ มอจะบาลอ ลอนาลอคลีบกะคือ เขาก็ดลอ บาลอคลีลอนาเกกจ่าโลคีดออันนี้บก็เลความเห็นผิดที่ดาดบาวะชโมวาดบาวะเล็กเล่เลพูดบาวะ อันนี้ค่ะ อันนี้บก็เล ตาเพราะแกตาเพราะ เลไปบักคือดอกแกปากยอดอ ตึกโลดอกกี ตาเพราะเลที่ดาดบาวะ ตามือลักกว่าโจเนาะดิตามือลักกว่าโจดบาวะ ตามือลักกว่าโจปชโมเอออะเกมออะลอบาลอมาลอตึกเก บักเลก็จ่า บักเลโลโลซอบาลอนี่ปัดหลง ดิซอปัดโลซอดิโอดีจีเนาะ อ๋อตะแค่เดจะบอดีอืมจะชูดีจะเคลวดีจะมาดาดมือดีบ่าขอเลจะ ขอด ตอดอืม มาบุมาบาได้มาดมือดีบ่า ขอเลสปาระเจขอเลเซบะ พญาละขอระปะเตมาบูดามาบูดาคลือว่านะดคลือนอกเขาอ่ะ อืมพญาละเลมาบุมาบาได้นี่เมีย ก็ตาอุตาเจอมาบุมาบาตาอุลสุลสะมากาเตระอืมอัตพิตามากลูเจอุระตาเซตาบาอุระไม่แต่มาบูดาคาตาคลือว่าค่ะ อันนี้แต่คลือว่าทบตุละสีตุละอปาตุละสีนี่ တနေဘူးနေပါပါ อันนี้บักเลตา ตาเดคลือบักเล อ๋อชโมลาก็จับบักเลประมาทค่ะจี ก็อัตปุ่นล่อล่อซะวะ อ๋อแต่คลือ ปะชโมเออไปปะบอดีเด้อปะปลาดีเด้อปะชูดีปะเคลดีเด้อธรรมาดีปะเกเกเล ย่อกี่ขลอตะคันนี้ ก็ตาเพราะบักเล ตาเตสิญาลอ ตีบะตีสิญาตุลอทอบบ้าบะก็ ปะก็เลยลังเลสงสัยเอ๊ะ ตาบุตาบาคันนี่อามาซาดินี่แฮ ตะคันนี่ตะเคไมตะคันนี่ตะเคไมตะคันนี่บาย ตะบาย มีมาเนี่ยก็เนบุเนบุเล่ ลังเลสงสัยได้ดะ ไม่ได้ไม่เลยถ้าสิญญาครอบครัว แต่ใครไม่มาบุเนี่ยอันนี้บุได้เนบุเลยนี่ไม่มาบุตาเนี่ยถ้าว่า ปกติเลยถ้าว่าสงสัยวะ ตอนถ้าใคร มาบุเนี่ยแต่เนบุเขาว่านี่ไม่สาไม่ชมดินี่ละเนี่ยแต่เนบุวะ ไม่มาบุสุตุลาสัตุลามุนเนาะ นี่จะตาบุตาบาเนี่ยสิญญาครอบครัวมุนเนาะ เอาเดสุสาช่วยละบาก็ตาบุตาบาเนี่ย แต่มีมีได้จ่าได้จ่า มาสิญญากว่า สิญญานาเปิมุนเนาะ นบุดมาราแต่มีมีได้จ่าได้จ่าแกชมก็ตุลาดอกตุลาปะก็เลอะไรมุนเนาะนี่ไม่ตุลาอะไรเนี่ยสิญญา บาลบบูราบารา ปะปะเตตาบูตาบารามีมีได้จ่าบาลปะญอได้ตุลาอะไรวะ โน่ฮกุเคลเนี่ย ตาบูตาบาเนี่ยไม่ตุลาละอะไรเนี่ย ตาโอดขับตอบได้เนี่ยเนาะ อีกาเตนาเดเซบะ เตนาบาลอ อาก็ตุลาบะบาลอบากาสิญญาเวดา เดปมญาสิญญาเวดาตุลาดเวดา นึกว่านบุนบานยาเลเซก็จะนแกชมดอกตุวี อะตุลาละเลตุลาละอับบะ วีเดน นแก ชมกยาดอกว่าอันนี้บาคเลทับะ อ๋อตะคันนี่เมียตเมียกะมาเกตมาเก เออဒီနေ့အတဲ့ပကလာတဲ့ပွဲတော့တကစားပါ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ပါอันนี้เทเลอตุลทบะมือเนาะมารามิมีเกผ้าสูตุลซาตุลมาตุล อาโอเดปกเล ตาสเบลตานกอตาตุลทบะมือซิมือเนาะ อันนี้ขาเนาะเนาะ ฮอดตาฮับพลอดคาบะคาเลตางมงาย เขาไม่ยงมงายดิหรอ ตาจูตานะ เล อัตแกตานกอวะบาลว่าจูตานารามิมีเนี่ย บาลออาแกตากูตาลอเซจี มายาตาจูตานาดมีมีบาลอนี่อาซัวซาโตวะมจาเด อาแกปกอเลกุสโลบายดมีดมีได้จ่าได้จ่า ชมดิจะปะเลือตาเลวตาเนี่ยเนาะ เลือตาเลตา บาคาเลตาจูตานาบาคาเลกจ่ากจ่าดูกจ่าทอ แต่แต่เนี่ย ปะเมเตเล อังงมงายเด้อ งมงายอ่ะ ก็ทีว่ะ มจาเดแกตาชีตักเลมจาเดมาเดนบา สิญญาก็อคอมญอสิญญาก็เกียกโล บาลอบากาบาจะจ่าบาลอเนี่ย อามารามจาเดสิญญาเกสิญญากโลว่ะ โอ้ดจี มีว่าลือเลดแต่แต่นี่ พอดีเดี๋ยวจะบอกพอดีภาษาตะแค่เนี่ยแต่จุดหน้าสามีสับกันเนี่ยปกบ่า ปกเลเตบ่าอะคอมุญอจี แต่ก็มีเนี่ยอุดาคอมุญอ เมียเมีย บาดบา แต่จุดหน้า แต่จ่าแต่จ่านี่ เนาะ อุดาสัวสาอุดาเรียกโลบาลอบาเกล แต่มีมาได้เลยจะอะไรมา ดินี่ ปะเตมุนลาเล มีตอนเริ่มมาเดิมมาดินี่ไม่บ่าเนาะ เขาดตาฮับพลอดครับบาคาเล กว่าเราก็จะอืมดูทอ เออจะจะแก้ตะคูตนาดี ปะแก้ตาฮับลอดมี ปะก็เลถือตัว ตัวดูปะ พอปัญญา ตุปีวะ ตัวดูวิดีโอก็เสียศักดิ์ศรี เมโอเดอร์ยศโอเดอร์ตำแหน่ทอบเราได้ผ้าซาทอแล้วแหละ อันเนี้ยแก้ตาฮับลอดมีได้จีอันเนี้ยดอดจ่าดอบาคาเล ตาชโมแลปลูปูเกตาชโมแลเกตาชโมซูเกปะก็เลฟุ้งซ่านจ้ะนี่มาลอชโมดา มีเดชโมดากันนี่ตาดินี่ก็มาตาดินี่นี่นี่ปะก็เลฟุ้งซ่านโอจีนี่ แต่แต่นี่นี่บาตาเนาะเมีย โอ้ก็นี่บาโคลก็นี่บาเจดินี่ มาบลอไปหอยเนาะชโม อาจจะไปแบบมันจะชโมไปแล้วแล้วสับบาหอยนี่สักมาตาดินี่นี่ฟุ้งซ่านปะก็เดมาเนี่ยดูโอเดเดโอเลลอพัดดูพัดทอดินี่นี่ตาတမီတမီတကြကြอันนี้บอกก็เลยฟุ้งซ่านอันนี้แต่แค่หับล้อดมีจี หับลือโดจีบาลอตาชุมิชุมบาลอไม่ได้บากีบากโลบาเดมาพี่กชมุแล้วก็คือลาบากีบากโลดอลก็เตจาเนี่ยบากเล ตาหับล้อบากเลตาเดสิญญาตาโซดาซอบา เดสิญญาตา บาเตเรบากโลบา บากเลสัจธรรม ตาชุมุลาบา ตาโซดาซอลาบาตาเรตาโคลาบา บาลอเนี่ยแลไม่ได้บาวะเนี่ยเนาะ บาลอตาบูตาบาดินี่ บาลอไม่ได้บาสุบาซาตบาตาเรตาโคลบาบาลอน่ะเกราตาโกตาคอจีเกราตานาตาคลีจีเฮลาบาตาโซดาซอดมีดมีนี่นจูนน่า พ่อตาโซดาซอคีคาคานี่ ปะก็เลพิสูจน์ วิเคราะห์วิจารณ์ว่าไม่เตเลจเตเนี่ยไม่ปราญญาเนี่ยก็ชมก็ มาตุลทบะสิญญาคอโพลสิญญานาเป อะขอที่ขอโล มาก็ตุเลก็แชก็ชอบริสุทธิ์ วีลีเดอร์ อาเกระปะก็เลวิชาแต่มีอวิชาวะอวิชาเนี่ยเขามันยอตาเลอาตบาวะ อาตเรวะ เมวิชาเนี่ยเขาตัดสิญญาสิขอตะคือตาชา อันนี้เนาะ เสจานี่ก็เลโลภะโทสะโมหะความโลภความโกรธความหลง ตาซาลอ ตาซาทอ ตาหาพลอ ตาเสจานี่นบาปุลลอปุดดอนันซาทอโบนเมปุลลอปุดดอเมบากเกบากโลบาลอบากเลนี่ ปะก็เลนซานี่โกเวดาเดตา อับบากเกบากโล ซานี่โอเวดาเด ปูเกเพลเกตาเอตาซอปูเพลเกตา ตาสมุยเนาะตาเลสมุยละตะเกบะ อันนี้บาคาเลตานิญาเตนะบาคาดอมงคลชีวิตตามือตาคือเลตาอุตาโชบู ปูเกเวดาตะคาดาลีเนาะ ซาชินีมีปูเกเวดาลีเฮลบะดกนาระก็ละกาโอเดตาเบมุซาพริมันนีออทอโอเดตาอีช่วยกว่าช่วยตาบูตาบาอีช่วยกว่าช่วยเฮลนโอเดตามือตาคือสู้ไม่ยานาจีทอโบตาบลือตาโพตุเลปะดกนาระก็ละกาเนาะ